มีชายหนุ่มคนหนึ่งนะ แกเป็นคนรักสัตว์มาก แล้วก็ มีอาชีพเกี่ยวกับ สัตว์โดยตรงเลย ก็คือ ไปจัดหาสัตว์ที่หายาก นะ แล้วก็ ส่งต่อให้กับ ผู้ที่ว่าจ้าง ซึ่งส่วนใหญ่คงจะเป็นพวกสวนสัตว์นะ แล้วแกก็มี ที่อยู่ ประมาณสองไร่นะแถวจอหอ เป็นที่สำหรับพักสัตว์ สัตว์ที่ติดต่อมาได้นะ ก่อนที่จะส่งไปให้ ผู้ว่าจ้าง ก็จะให้มาพัก ในพื้นที่เนี่ยแถวจอหอโคราช แกก็เลี้ยงดูอย่างดีนะ ระหว่างที่อยู่ในการดูแล ของแก ตอนหลังเนี่ย พอมีคนรู้ ก็อยากจะมาดูนะ โดยเฉพาะครู แถวโคราชเนี่ยอยากจะพานักเรียนมาดูสัตว์ เพราะว่าสัตว์ ที่แกมีเนี่ย หรือดูแลอยู่เนี่ยมันก็เป็นสัตว์หายาก สิงโตเนี่ย สิงโตที่มันอยู่แอฟริกานะ แต่ว่าแกก็รับมา ดูแล ชั่วคราว สิงโตก็มีหลายพันธุ์ด้วย เลี้ยงมีแมวป่าอีกนะแมวป่าก็หลายพัน รวมทั้ง พวกหมูป่า ม้าล่อ พวกนี้ก็เป็น เรียกว่า มาจากต่างประเทศ ก็เลยหาดูยาก นะ ตอนหลังเนี่ยแกก็เกิดความคิดว่า น่าจะเปิดเป็นมินิสวนสัตว์นะมินิซูหรือว่าสวนสัตว์ขนาดเล็ก ไม่ได้เอากำไรนะ เปิดให้คนมาชมได้ฟรี เพราะอยากเปิดโอกาสให้เด็กๆนี่ได้มาเห็นสัตว์ และเกิดความรักสัตว์ แต่เปิดไม่ได้อาทิตย์เดียวก็ต้องหยุดนะ <laughs> บอกขอเลิกขอปิดสวนสัตว์ นี่คือเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้ว เปิดได้แค่อาทิตย์เดียวต้องเลิก หยุดเลย เพราะบอกว่าเนี่ย ไม่ว่าผู้ใหญ่หรือเด็กที่มาดูเนี่ย ปฏิบัติกับสัตว์ไม่ถูกต้อง เขาบอกว่าอย่า ให้อาหารสัตว์นะ ก็มีบางคนนี่ โยนข้าวเหนียวให้นะไม่ใช่ข้าวเหนียวธรรมดานะข้าวเหนียวใส่ถุงพลาสติก ให้สัตว์ ให้เต่า ให้ม้าให้ลา ไอ้ข้าวเหนียวใส่ถุงพลาสติกนี่นะมันกินเข้าไปนี่ก็ตายได้นะ และยิ่งกว่านั้นคือว่า เด็กเนี่ยนะชอบรังแกสัตว์นะ โดยเฉพาะสัตว์ที่เขาไม่ค่อยดุร้ายเนี่ยเช่นม้าล่อเนี่ย ไปขยุ่มขน ดึงเนี่ย ก็เห็นแล้วก็สงสารสัตว์นะ ใจจริงใจหนึ่งก็อยากจะให้เด็กได้มา ใกล้ชิดกับ สัตว์เหล่านี้แต่เห็นสัตว์ถูกรังแกแบบนี้แล้วเขาก็ทนไม่ไหว เลยขอประกาศยุติ ปิดสวนสัตว์เลย เออนี่น่าเสียดายมาก สิ่งที่น่าคิดคือว่าเด็กเนี่ย ธรรมชาติของเด็กเนี่ยนะ จริงๆก็รักสัตว์นะ ไม่ต้องสอนนะนะ เด็กก็จะมีความผูกพันกับสัตว์โดยเฉพาะสัตว์ตัวเล็กๆหรือว่า ลูกสัตว์นะไม่ว่าจะเป็นลูกไก่ลูกแมวลูกหมาหรือแม้ <laughs> ลูกสิงโตเนี่ย สัตว์ใหญ่ก็เหมือนกันนะเด็กนี่ก็มีความผูกพัน ธรรมชาติของเด็กเป็นอย่างนั้น งั้นเด็กเนี่ยเวลาเจอสัตว์เนี่ยก็มักจะ มีธรรมชาติที่ นุ่มนวลอ่อนโยน แต่ทำไมเด็กถึงรังแกสัตว์เนี่ย อันนี้มันคงไม่ใช่เรื่องธรรมดา อาจจะเป็นเพราะว่า ได้แบบอย่างจากผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่เนี่ยชอบรังแกสัตว์ นะ เด็กก็เลยทำตาม หรือไม่ฉะนั้นเนี่ยก็ เด็กมีปัญหา จาก คนในบ้านโดยเฉพาะพ่อแม่ บางทีพ่อแม่ ใช้ความรุนแรงกับลูกใช้อารมณ์กับลูก ลูกนี่ก็ตอบโต้ไม่ได้ เกิดความเก็บกดขึ้นมาก็ไประบายกับสัตว์ ไอ้ความรุนแรงนี่ มันถ่ายทอดกันเป็น ทอดๆได้นะ อย่างเมียเนี่ยนะด่าว่าผัว ผัวก็ตอบโต้ไม่ได้ กลัวเมียหรือว่าอาจจะเพราะมีความผิดบางอย่าง ตอบโต้ไม่ได้แต่ก็ มีความ หงุดหงิดมีความไม่พอใจ พอไปที่ทำงานก็ระบายใส่ลูกน้อง ลูกน้องตอบโต้ เจ้านายไม่ได้ นะ เกิดความเก็บกดขึ้นมา กลับไปบ้าน ก็ระบายใส่เมีย เมียเถียงผัวไม่ได้นะ หรือเถียงสู้ไม่ได้ ก็ระบายใส่ลูก ลูกพูด ผิดหูหรือว่า อาจจะไม่ค่อยมีระเบียบ ไม่เชื่อฟัง ล้างจานไม่สะอาด หรือว่า ส่งเสียงดังแม่ก็ด่าลูก ไอ้ลูกก็ตอบโต้ไม่ได้เก็บเอาไว้ ในใจก็มีความทุกข์มีความเครียด พอเจอหมาพอเจอแมวก็ระบายใส่แมวเตะแมว นะเตะหมา ไอ้หมาหรือแมวนี่มันก็ เป็นทุกข์นะ พอมันโกรธเข้าแต่มันระบายไม่ได้มันก็ระบายใส่ เพื่อน หรือหมาจรจัด อันนี้มันเป็นความรุนแรงที่มันส่งต่อกันเป็นทอดๆ ถ้าเราไม่สังเกตเราก็ไม่เห็น เพราะฉะนั้นการที่เด็กเนี่ยเขาชอบรังแกสัตว์เนี่ย ใช้ความรุนแรงกับสัตว์นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ หมอสันนิษฐานว่าเด็กก็อาจจะ ถูกรังแกหรือถูก กระทำ โดยคนอื่น ซึ่งอาจจะเป็นพ่อแม่ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่แน่แล้วนะอาจจะถูกกระทำจากครูก็ได้ เพราะครูจำนวนไม่น้อยก็ใช้ความรุนแรงกับเด็กกับนักเรียน โดยเฉพาะครูที่ไม่เข้าใจเด็ก เด็กไม่ค่อยเชื่อฟังเด็กไม่ค่อยมีวินัยหรือมองว่าเด็กเกเรก็ ใช้ความรุนแรงด้วยคำพูดบ้างด้วยการกระทำบ้าง แต่เดี๋ยวนี้มันก็ อาจจะถูกกระทำจากเพื่อนด้วยกันก็ได้นะเรียกบูลลี่นะเพื่อนร่วมชั้น หรือว่าเพื่อนรุ่นพี่ก็ระบายใส่ นักเรียนตัวเล็กๆนักเรียนตัวเล็กก็ เก็บกดก็ ไม่รู้ระบายใส่ใครนะพอเจอสัตว์ก็ระบายใส่สัตว์ซะเลยนะรังแกสัตว์ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราเห็นได้ทั่วไปนะ งั้นเวลาเราเจอพอเจอข่าวแบบนี้แล้วมันก็ ชวนให้ได้คิดนะ ว่าทำไมนี่ เด็กเนี่ยจึง ชอบรังแกสัตว์ นะทั้งที่มันไม่ใช่ธรรมชาติของเขาเลย แต่ว่าส่วนที่ดีมันก็มีนะวันก่อนก็ได้ดูข่าว มันมี งูตัวหนึ่งเนี่ยมันเลื้อยเข้ามาในบ้าน ของ ชาวบ้าน ครอบครัวหนึ่งนะอยู่ที่สุรินทร์ สามีเนี่ยไม่กลัวงูนะจับงูมาได้ แต่ก่อนที่จะไปปล่อยก็สังเกตนะงูเนี่ย มันมีเห็บ มันมีเห็บเกาะอยู่ ตามตัวตามหัวตามคอ ทำยังไงนะ ช่วยนะช่วยดึงเห็บออกจาก เกล็ดงู นะ ทำอย่างแผ่วเบามากทั้งผัวทั้งเมียเลยช่วยกัน ได้เห็บมาประมาณยี่สิบตัวได้ เจ้าของก็บอกเนี่ยสงสัยเห็บนี่มันคงจะดูดเลือดงูนี่มาเยอะเลยนะงูนี่มัน ไม่มีแรงเลย บังเอิญเป็นงูที่ไม่ดุนะเป็นเขาเรียกงูหลายสอนะ ก็แต่น่าชื่นชมนะ ผัวเมียคู่นี้นะคนธรรมดานี่เวลาเจองูเนี่ย บางที ไม่เพียงแต่ว่า เขี่ยเอาไม้เขี่ยมันไปไกลบางทีทำบางทีฆ่ามาเลย ฆ่ามาเพราะความกลัว แต่รายนี้นี่เขา มีเมตตามาก เอาเห็บเนี่ยดึงเห็บออกมา ไอ้งูมันก็ยอมนะ อันนี้อาจจะว่าโชคดีนะเป็นงูไม่มีพิษ แต่งูมีพิษ บางตัวก็โชคดีนะ ในที่ที่ที่กระบี่เนี่ยมันมีงู จงอางนี่เข้ามาในบ้านเนี่ยเจ้าของบ้านก็เรียกหน่วยกู้ภัยมา หน่วยกู้ภัยมาสองสามคนนะจับ งูจงอางได้ ก่อนจะไปปล่อยสังเกตนะมันมีเห็บนะ อุตส่าห์นะอุตส่าห์ ดึงเห็บนะใช้แหนมเนี่ยดึงเห็บออกจากงูจงอาง กดคอมันเอาไว้กดหน้ากดหัวมันเอาไว้แล้วก็ ดึงเห็บ <coughs> ออกมาทีละตัวทีละตัวทีละตัวดึงไม่พอนะ ทายาแดงให้อีกนะ แล้วก็ยังไม่ไปปล่อยทันทีนะเอาไปใส่ไว้ในกรงให้มัน ฟื้นฟูสุขภาพ แล้วค่อยปล่อยมัน เออนี่มันก็เป็นข่าวที่ดีนะ มันไม่ใช่มีแต่ข่าวคนรังแกสัตว์นะ คนที่มีเมตตาต่อสัตว์แม้กระทั่งสัตว์ที่ดุร้าย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา เพราะจริงๆแล้วสัตว์เหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่คิดจะทำร้ายคนหรอก แล้วมันก็มีปัญหาของมันเองมีความทุกข์ของมันเอง ถ้าคนเราเนี่ยนะ ไม่หวาดกลัวรังเกียจสัตว์เหล่านี้เห็นมันแล้ว แล้วก็เห็นมันทุกข์ ช่วยเหลือมันตามภาษาเพื่อนร่วมทุกข์นี่ นี่ก็ได้บุญนะ เป็นบุญที่มีอานิสงส์มากทีเดียว อาราเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สามสิบประการคืออายุวันนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านพระขันตุสัพพเทวตาพระราเทวดา สัพพะพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า สัพพะธัมมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระธรรม สัพพะสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ